หายเป็นหวัดมาได้นะครับผมมาตากแดดตากฝนเห็นแล้วนะครับผม ก็เต๋อบรรยากาศอ่ะ ครับยามแรงๆสักบ่ายสองป่ายนี่ละออกมาข้างนอกหน่อยนะครับผมเป็นถนน สองข้างทางนะครับวิวงามมากนะจากหมู่สามไปหมู่สิบหมู่สิบก็อย่าไปเข้าห้อยนะเส้นทางไปวังผาวันนี้ปาไปแอวห้อยแอวสวนหน่อยไปชมบรรยากาศแห้งห้อยแห้งสวนแห้งโต้งอย่างพ่องหลังจากฝนตกนะครับสำหรับที่อื่นที่ไกลนะครับจังหวัดอื่นตอนนี้ฝนตกน้ำท่วมก็ขอส่งกำลังแรงใจไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ที่บ้านแม่สอดนะครับติดตะเข็บชายแดนอำเภอแม่สอดเป้ ฝนมาตกนะครับผมฟ้าโล่งปลอดโปร่งสบายทั้งๆที่ข่าวเพิ่นก็ว่าพายุเข้าที่ ประเทศญี่ปุ่นนะครับผมแต่ผลกระทบคงจะบ่มาถึง บ้านเฮาก็ได้ที่อำเภอแม่สอดนะครับก็คอยระมัดระวังกันฟ้าฝนก็มาพ่องก็มาพ่องเดี๋ยวก็มืดมาเดี๋ยวก็บดมานะครับฝนมาตกมันก็ฮ้อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ ไปเดี๋ยวปาไปแอวบรรยากาศตั้งให้ตั้งส่วนพ่องนะครับผม หลายวันแล้วครับที่ไม่ได้ตากแดดนี่นะก็ตรวันนี้มีโอกาสปาออกล่าปาแอวชมทุ่งนาปาแอวห้อยสวนสักหน่อยหนึ่งนะครับผมแต่จะไปแอวหน่อยครับพ่อในวิดีโอนะครับผมเอาบรรยากาศเอาอย่างมาก็พอ ขอโต๊ะโต๊ะรอแค่ไม่แอวเมินนะครับ ไปแหบไกลอยู่ เส้นนี้ไปปูนนะครับวังผานะครับผม ปูนนะติดตะเข็บชายแดนไทยพม่าเพราะ บรรยากาศนี่สุดยอดเลยละชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันครับ ครับเป็นที่ฮู้ๆกันดีนะครับปลายฝนต้นหนาวช่วงนี้บรรยากาศดีนะครับเข้าก็อย่าเขียวนะครับแต่เท่าที่ผมสังเกตพ่อนี่ปีนี้นี่ออกภาษาละเข้าบะเหลืองเทื่อนะครับผู้ปีนี้ออกภาษาเข้าจะเหลืองนะครับเพราะว่าปีนี้ฝนตกหนักน้ำท่วมชาวนาก็โดนน้ำท่วมไปหลายตาหลายรอบนะ แล้วก็เลยมาปลูกกันใหม่ก็เลยเป็นการล้าหลังในการปลูกข้าวช่วงนี้กำลังเขียวๆอยู่เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศกันนะครับผม เออพอบรรยากาศตอนนี้นะ อันนี้มันสูงนะครับผมแล้วก็จะมองหันทิวทัศน์ไกลมาก ที่เป็นตึกพวกนี้จะเป็นฝั่งพม่านะครับ ไปเขาจะเลี้ยวเข้านี่ครับผม ไปต่อเลย ถนนตัดนี้นี่มาเดี๋ยวนี้สบายแล้วนะครับผมนี่เพียงลิฟต์ถนนดำไปบนโพ้นเลย สามแยกพุ่น ครับสำหรับช่วงนี้ข้าวแป้งกับหมดไปแล้วนะครับผมเก็บไปหมดละ ที่เหลือก็จะเป็นถั่วนะ ถั่วเขียวถั่วเหลืองอ้อย ที่เหลือแล้วก็จะเป็นข้าวนะครับที่ยังไม่ได้เกี่ยวนะ ที่ผมขี่รถมานี่ สุดเจ้นหูเต้นตานะครับผมนะ บอกว่าห้อยไผ่เป็นห้อยไผ่พ่องนะครับผมเต็มไปหมดเลย ต้นบางพ่อก็ปลูกต้นไม้บางพ่อก็ปลูกพืชล้มลุกนะ อย่างเช่นอันนี้เนี่ยเป็นส่วน ส่วนเป็นต้นไม้ไผ่ไม้อย่างต่างๆนะนี่ นี่วันหน้าจะมี ทรัพยากรธรรมชาติอันนี้แต่วันนี้จะเกิดเหตุเด้อนี่ ต้นเด้อเด้อ นี่จะติดกับพม่านะครับใกล้จะถึงแล้ว ถึงแล้วครับถึงแล้ว เดี๋ยวไปแอวท้องทุ่งนากำตัดเตอบรรยากาศนี่สุดยอดนะตัดเตอ เหมือนเซินจะได้มาท้องทุ่งนานะครับผมพอเตอะ หายเป็นวัดหน่อยมาได้สดมาห้อยเพื่อนไงอันนี้เปิ้นมีข้าวป้างตัวไง นี่ ป้างเอออ่อนล้ำเนี่ย ยิงลูกไปต้มหน่อย อืม หวานอยู่เออกล้วยก็มีหมดนะ ไปเอวกัน อืม ป้างอ่อน มันอยู่ไหนมาหูนะครับผม พอแล้วบรรยากาศอะ เขาเขาป้างไปตัว เจ้าของอยู่ไหนมาหูนะ อืม อืม มันเป็นตอนขนาดเลี่ยมแมบเลย นะบรรยากาศสุดยอดเลย อืม สดชื่นมาก อ่า ไปได้ไม่ได้พูดนะ อืม อืม ตังพุดอืม ไปได้อยู่ น้ำตื้น อ่ะ โอ้ย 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 ฮึบ หอยนี่ให้บ่มีอะ นี่กลัวคะน้ำปุด มันจะเป็นแรกตก ตกกับตึงคนตึงโทรศัพท์หมดเลยนะ เข้ามาจ่ายเนี่ย เดี๋ยวว่าเข้า เนี่ยออกดอกก่อน ผมจะเข้าก่อน ขอตังก่อน มันตกกันนะ เดี๋ยวข้ามไปแอลปูนห้างหลังปูนเดี๋ยวปีนึงป่ะ ปูน มีห้างอยู่ แอลแล้วก็แอลก่อยเลยนะ ช่วงนี้ หลายคนเลยถามว่ายังไม่ค่อยออกงานเลย รถรู้นะ รู้หมดแล้ว หวานดิ อืม ตอนนี้มีน้ำไหลแล้วคนเนี่ย น้ำไหลปลาเอียนน่าจะมีเต็มนะ เดี๋ยวไปแอวห้างปุ๊บ พอบรรยากาศทุ่งนานะ ระหว่างเตียวมา เอามาให้ชมกันพอด้วย เคล สุดเจนหูเจนตาเคลหมดเลยนะครับผมนี่ สุดยอดขนาดเลย เหมือนสนได้มาเตี้ยนี่ สดชื่นมาก บรรยากาศโคตรสดชื่นเลย เร็วมานี่พอนี่ พอกองเตียวนี่เนาะ ขัวอีกครับเพื่อนห้องเนี่ยเนาะ นี่ ข้ามขัวนี่เลย มานี่เลยมานี่เลย มานี่เลยสวัสดีครับ <laughs> นี่อย่างนี้อ่ะ
เอาน้อย
ฮะเอาน้ำบ่ มึงจอดไปไหน
รู้จักไปแล้วไม่ใช่บอก
ไปไหน
ไปบ้านอ่ะ
ไปบ้านแล้วนี่
เออ
อู้กับเจ้าของป้นหน่อยมาพอความเปลี่ยนแปลงในสวนป้นหน่อยพอดู งามขนาดเลยนะ นี่ งามขนาด อันนี้จะเป็น ต้นห้องเหมือนน้อยเนาะขึ้นกลางแล้ว แล้วก็ทางหน้าผมนี่จะเป็นผัก อะไรผักอย่างผมเอาเนี่ยคาปกไว้ได้เป็นผักชีนะครับผม เป็นแปลงเป็นแปลงอยู่นี่ผักบุ้งผักกาดผักอะไรอย่างพวก มาตามมาพอหน่อยเหรอ อันนี้น่าจะเป็น ผักจีนะครับผมเนี่ยที่หลบไว้เนี่ย นี่เป็นผักกาด ยอดเป็นแถวเป็นแถวเลย นี่ เป็นแถวเป็นแถวมีหมดทั่วมีอย่าง มันเก็บขายตลอดนะครับผมนี่ อืมปลูกน้อยเดียวนี่ได้เก็บขายตลอด อันนี้มีหัวนะครับผมเนี่ย กินได้อย่างในส่วนผมนะเนี่ย ปลูกไว้ก็ได้กินหัวอยู่นะ แป่งขนมแป่งอะไรอย่าง อันนี้เป็นสาคูนะครับผม มีหัวขาวๆอยู่ตรงในนะ สาคู ลักษณะก็คือ ตั้งหัวจะเหมือนดอก ที่เราหั่นสมัยก่อนนะครับผมเนี่ย จะมีดอก มีโนยเห็นไหม มีดอกสีสดสวยงาม แล้วก็ที่เขาจะเอามากินมาบริโภคก็คือ หัวใต้ดินของมันนะ และอันนี้เม็ดมันเนี่ยหมูมันแน่ใจว่าจะขยายพันธุ์ได้หรือเปล่านะ เมล็ดตีแก่นี่นะ เออเดี๋ยวต้องถามเพื่อนทำกรรมหนึ่งนะ เออสาคูนะครับ โอ้หน้าแล้งปุ่นเพื่อนจะขุดกินหัวมันที่หัวขาวๆไม่เอามาต้มกินนะนี่ ส่วนตัวเก่ากับพระเจ้ามาอู้เป็นยังเป็นยังเอามันพอกันนะครับ เสียงหัวป๊อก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 ข้างซ้ายนี่ วันนี้อย่างกันบอกว่าสอดอะยังว่ากันเอวเนาะ ตอนนี้เป็นผักแหนมนะหมดเนาะ ตาผักแหนมทั้งนั้นเลยนะเนี่ย เหมาะเลยมันมีน้ำจ้ะผักแหนมเนี่ยเต็มเลยออกแล้ว มีน้ำเหมาะเลย ไปมาพอบรรยากาศต้งบรรยากาศนา นากับใจนาตัวมาไล่ถ่ายเอาบรรยากาศนะ ตาชมกันนะครับผม อ่าอย่าไปว่ากัน เหมือนเซินจะได้ออกบ้านเปิด หูเปิดตาออกมา เอวพอบรรยากาศอีสักหน่อยหนึ่งก็ต้น ดะ สุดยอดเลยบรรยากาศอ่ะ มาได้โหดหูอย่างเลย โล่งสบายมาก ไม่จะได้บรรยากาศทุ่งนาสุดยอดก่อน ช่วงนี้มันเขียวนะครับข้าวมันเขียวสะอุ่ม ช่วงนี้นะ ข้าวโป่งข้าวแป้งนี่หายไปหมดละ เอาแต่มันนี้หน่อยดอก ผักไม้ไส้แง่มีอยู่เว้ย จ้ะ เอวพอ ตอนนี้บนขูดสานะนี่ดู น้ำเขียวอมบุ่ม ป่าถ้าจะมีเหมือนกันนะ มีนักการมีน้อยก็ก็บอกหูนะ เออ เข้าห่มหน่อยละสีเย็นหน่อยนะครับว่าออกแดดก็ฮ้อน เจ้าของอยู่ไหนบ่ฮู้ถ้าอย่าปิกแล้วก็บ่ฮู้นะครับ ช่วงนี้ผักล้าเพิ่นจิ้มมียอด บ่มียอดเลย เดี๋ยวแต่ใบเท่านะ ไปห้างปุ้นก่อน เมินละมันได้แอลให้แอลส่วนเป็นเมื่อยเป็นไข้วันนี้มันแตกแดดก็อย่าเมื่อยมันก็บ่ฮู้ กลับแล้วครับ เดี๋ยวไปแอลให้เซลผมก็ จะเบิดนะ แอลพอให้พอสวนเปิ่นแอล พอบรรยากาศไปนะครับว่าช่วงนี้เป็นจะได้ เอ่อทั่วเป็นจะได้ข้าวแป้งเป็นจะได้บางที่ก็โล่งละหายไปหมดแล้วพะยะ นี่เขาก็จะมาแยกนี่ไปวังแก้วนะเห็นแยกไปวังผา ไปตังวังแก้วนี่ ปามาแอลตัวก่อนนะครับผมแต่ผมว่าเจ้าของเพิ่นจะอยู่หรือเปล่านะครับผมเพราะว่าซุ่มมาเนาะอ่าจะป้าป้าป้ามากับเรื่องหนึ่งละเนี่ยเอามาแอลละเอาเข้าไปพออย่างก่อนนะครับผม เข้านี่เลยเนี่ยก็มีงัวตัวก็ได้งัวหลายตัวโอ้ห้างเดี๋ยวไปจอดพุ่นมาถึงแล้วบรรยากาศที่นี่ร่มรื่นดีขนาดนะครับผมมีหมูตัวไปพอเราเพิ่นกำลังลกแอวมาฮู้กันนะแอวห้อยแอวสวนสวนฮอกับบ่จ้อยแอวไป <laughs> มาถ่ายนี่มาก้าอีเนาะ <laughs> โอ้ป่าถั่วดินเลยนะเนี่ยเนาะฮะตั้งท่าอย่างก่อนแรกเอาท่ามาหมอนะ <laughs> ตั้งแรก <laughs> มาพอชีวิตชาวห้อยชาวสวนเนาะเปิ้นมันอยู่บันไดกันที่ไหนเนี่ยวันวันหนึ่งปั้นตากแดดกันเพ่งเพ่งเพ่งนั่นเนาะเออเนาะเย็นสบายเนี่ยนั่งตพอเนาะตั้งท่ากันเนี่ย <laughs> เออไปมารับจ้างกับมาเด้อนี่เออ <laughs> แล้วเปิ้นเปิ้นจะจ้างมาจ้างบ่หูนะใครจะมาก็มาอืมแล้วก็เปิ้นมีถั่วดินเปิ้นโลกกันเขามากินเนี่ยไหม <laughs> นี่ก็นี่มันต้องต่อยพอเม็ดมันก่อนนะถั่วดินแก๊กแก๊กแก๊กแน่นเหมือนแน่นแน่นเหมือนแน่น <laughs> โอ้มันมอยมันมันแน่นขนาดเลยนะครับผมนี่แล้วถั่วเนี่ยเดี๋ยวอย่าอย่าแกะให้พอนี่มากลางสวนเลยนะนี่นี่แกะถั่วดินกลางสวนเลยถั่วนี่มันไม่ใช่มันไม่ใช่สีเดียวมันลายเนี่ยก็นี่ลายโตเต้อีเต็มเลยด้วยนี่
สีดำอ่ะ
เสี่ยวปลูกนี่กี่ไร่เนี่ยกี่ไร่เนี่ยฮะฮะกี่ไร่ฮะ
ไล่ได้อยู่ก้ามันลิงมาได้อะ
น่าจะได้สักร้อยอยู่แค่นี้เนาะประมาณ
ลิง
ประมาณสักร้อยเนี่ยเนาะ
อืมไล่
โอ้
ลิงอ่ะตีนบ่เปียง
ปี ปีปีนี่เพิ่นได้เงินหลายแสนเด้อปลูกถั่วดินเนี่ย
เฮ้ย
<laughs> แต่กะบ่ฮักหนี้เจ้านะ <laughs> ก็เลอะตอนบ่ฮักหนี้เจ้าถ้าฮักหนี้แล้วเนี่ยมันจะเหลือแค่เส้นมันกะอืมมันหนึ่งฮะอ้ำเม็ดเนาะ
ที่ต้นแดงๆ
อืม อืมแก่นละ
สีดำอย่างนั้นอ่ะอันนี้มันลาย
อืม อืมลาย นะพอเม็ดมัน
มันตอนนั้นไง
โอ
แกว่าจะไปไว้ห่ม
้ พอเม็ดมันเนี่ย แต่เปิ้นจะขายบ่ขายมาหูนะสำหรับใครที่จะเอาถั่วไปต้มไปอย่างขายเนี่ยเดี๋ยว หมอเลยขายสองรอบแล้วบ่ เปิ้นเหมือนจิ๊บปอขายนะแต่ผมมันจะได้มา คอโฆษณาอย่างนะแต่ปลามาแอลก็ได้มาพอถั่วเปิ้นเต้งดีนี่ นี่ก็ มันเต็มขนาดเลย ปีแล้วเปิ้นก็ปลูกนะครับนี่ พอนี่จะคือพอ นี่ แม่นทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวโฟกัสกล้องหน่อยก่อนนี่
ดินทั้งนั้นยาบอกไม่อ่ะ
ถั่วดินทั้งนั้นเลยแง่แบบที่มีเลยนะมีแค่ถั่วดินทั้งนั้นเลยนี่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 ถ้าเราโลก ถ้าเราโลกเขาจะใช้โลกแก้ถั่วดินไง มันก็เลย มีแก้ถั่วดินเอาแง่ละไว้ นะ นี่โลกออกมาแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นี่ ก็เพิ่นหอยเอาถั่วลิสงนี่บ่นี่ นี่ แต่ว่าเพิ่นโลกหอมก่อนวันนี้เพิ่นโลกถั่วดินก่อน มาอยู่บันยังละ
เราพูดให้ไปคำเมนพระกะ
ห่าน จะไปรับจ้างที่เขมรพูดแหมแล้วจะบโลกถั่วดินแหมแล้ว
นวลหมื่นนะ
<laughs> ได้วันหมื่นวันหมื่นนี่นะเพิ่นว่านะ คิดคิดเป็นเงินไทยนี่เท่าใดก็
แปดสิบบาท
เดี๋ยวกินถั่ว
นะ
คิดเป็นเงินไทยแปดสิบบาท
อืมหมื่นนะ
อืม กินถั่วเพิ่มอะ แต่มันใหม่ๆมันแกะยากนะครับผมถั่ว เราต้องโลกโลกแล้วก็
มันแห้ง
เมื่อมันแห้งอย่างสักหน่อยหนึ่ง มันจะได้คอนนี่เอาเม็ดมันได้ อืม ไปอุ้มมากินนะมะ อืมลำดู
ลำ
มันอยู่ กินนักๆนี่
น่าต้มเนาะ
กินนักๆนี่เก็บปากเนี่ย
พ่อก่อนละวันที่ร้านไม่ต้มเนาะ
ตัวดินสดๆนี่นะ อาชีพทำนาทำไร่เนี้ยกูย่องนี่นะเป็นไรนะ เดี๋ยวจะแก้พอพันหนึ่งนะครับเออสุดยอดอ่ะ
แล้วแต่เกี้ยยังขึ้นที่ไหนแต่เกี้ยเขากึ่ง
โอเคเขาบอกเลยคือน่ะ
เขากึ่งเลยเกี้ย
ดินดำเนี่ย
ที่ไหน
อันไหน
เออเนี่ย
เออ
เออนั่นแหละ
นี่ ว่าจะแก้แกนใหม่ให้พอมันมีละ
เขาที่คนเท่าไป
ซอมันแปะละเดี๋ยวเดี๋ยวให้พอพอนี่ก่อน
ต้น ต้นมันจะดำเลย
นี่มันเป็นเม็ดดำนี่เลย อืม โอ้เม็ดมันเต้งใหญ่ตัวเด้อ เนาะอืม
แต่พอที่คนเท่าไป
เพื่อ เพื่อมาแอลห้อยนี่แล้วกลับไปปากเป็นข่างเจ็บแน่ๆไปไปพอที่คนเท่าก่อนเด้อ นี่ เม็ดมันจะออกนี่เลยเป็นสีก็เจ็ดขนาดเลยนะ ก็อย่างงามเลยเม็ดย่อยด้วยนี่ตัวรอ
เอา
หืม
ที่กินนะ
บ่
ที่ก้อนเห็น
ใจเด้อ
ต้นก็เหมือนต้นนั้นนี่เราไม่เจอ
นี่ อืม
นี่เราไม่เบิด
อ๋อ ต้นมันจะยาวๆ
พอที่ว่าหูกั้นมัน
ใช่มันจะได้มันแบบเหมือนกันจะได้
นี่
ก้านจะได้ก้านอันไหน
นี่มันกั้นแดง
ไหนไหนก้านมัน
นี่เหรอนี่ดูเก้ามันแดงนี่เหรอนี่เหรอนี่เหรอ
อ๋อมันจะออกแดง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 
นี่เหรออืม อืม
แล้วที่มันมาแดงเป็นได
ลาย
ที่ลายเกี่ยวกัน
แต่กิน
อืมพ่อบอกออกดูผมอ่ะ นั่นกินเห็นแล้ว
โอ้
<laughs>
ได้คือโป้แล้วก็ได้ไปโป้ไปแล้วก็
อืม อืม
โป้สองโป้แล้ว
โป้เกิง สองสามโป้ละ เนี่ยมันทางหนึ่งเด้อ เนี่ย ไปไข่เอาไปคั่ว <laughs> เอาเป็นว่าปีแล้วนี่ได้ใจเสียมพูดเอาเนี่ยหัวเต้าหัวโอ้หัวโอ้เนี่ย <laughs> ทั่วเลย อู้เล่นนะครับผม เมื่อดินมันมาปุ๊แล้วใจเสียมคูดเอาเด้อ แต่มาเนี่ยโลกแล้วก็มานั่งตากแดดเด็ดเอวเด้อชาวห้อยชาวสวนบ่เด้อ ชีวิตใหญ่
คนอยู่ห้องกันตักแดดโลกัน
เออ เปิ้นโลกโลกแล้วก็เปิ้นไปนั่งเด็ดที่ในโฮมอันนี้มานั่งตากแดดเด็ด <laughs> ลวกไก่ได้บ่วะ
ลวกว่าเหงาเนาะ
<laughs> อืม นี่พัตเตอร์ ครับสำหรับวันนี้กับปลามาแอวพ่อนะส่วนทั่วดินทั่วหยังเนี่ย บางคนก็เคยหันพ่องบางคนก็บ่เคยหันนะ ทางอีสานก็ถ้าจะมีเนาะทั่วประเทศไทยถ้าจะมีนะนี่นะ แต่ต่างประเทศนี่หมูเด้อว่ามีประเทศไหนพ่อง แอฟริกาพวกเนี่ยมีบ้างบ่มีกันเนาะ นะทั่วดินเนี่ย เพิ่นฮ้องไว้อย่างต่างประเทศอ่ะ ไอ้ที่ตังปุ้น ต่างต่างประเทศประเทศพม่าพวกก็ฮ้องเหมือนกันแล้วกันเนาะตัวดินนั่นกันเนาะ <laughs> พม่าเพิ่นฮ้องอย่าง ฮะตัวดินนะบ่พม่า เออ
แม่นี่ครับ เปอย่างไร
แปลอย่างมาว่าเนาะเออ เลย โอเคสำหรับคลิปนี้กับปลามาแอวห้อยแอวสวนปลามาชมบรรยากาศทุ่งนาชมบรรยากาศสวนต้นพ่องนะครับผม แล้วก็จะล่ำลากันไปก่อน เอาบรรยากาศสีเขียวมาให้กันพ่อพ่องแอวห้อย พี่หนานเบิด <laughs> หนานดิบนะครับ
ดีก็
ต้องล่ำลากันไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปปากันในคลิปหน้าครับผมฮ้อนขนาดเลยมันนั่งอยู่กับเปิ้นตากแดดนี่ จะลวกก็จะแง่วก็บอกว่า <laughs> ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับผม
ครับ